เมื่อจวนเจียนใจจะขาดนะ เราจะนึกคิดถึงเรื่องอะไรนะจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะ พวกเราจะต้องได้ฝึกเอาไว้เหมือนกัน ถ้าหากว่าพวกเราจวนเจียนใจจะขาดนึกไปในทางชั่ว บาปอกุศลก็จะวิ่งเข้ามาให้ผลไปทางชั่วก่อน แต่ว่าทางดีก็ไม่เสียหายก็รอให้ผลต่อเมื่อภายหลัง แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามทำความชั่วอย่างมากๆแต่ว่าก่อนตายเขารำลึกถึงคุณงามความดีและลึกถึงบุญกุศล ที่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ทำบุญในพระพุทธศาสนาหรือได้ทำคุณูปการสาธารณประโยชน์ บุญกุศลก็จะเข้าสู่จิตใจของดวงวิญญาณนั้น ดวงวิญญาณนั้นก็จะไปสู่สุคติก่อน แต่ถ้าหากว่าหมดอานิสงส์แห่งสุคติแล้วก็บาปอกุศลที่เขาได้ทำไว้ คนคนนั้นเขาก็ตกต่ำลงไปอีก สรุปแล้วคือเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศลให้พวกเราเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ฝึกเอาไว้ ในขณะที่ใจของเราจะถึงจุดสิ้นสุดหรือหมดอายุ พวกเราควรจะฝึกเอาไว้ให้ภาวนาเอาไว้ ให้จิตใจเข้ามาสู่ความสงบเข้ามาสู่จุดที่เป็นบุญกุศล ถ้าจิตใจของเราเข้ามาสู่บุญกุศล พวกเราก็ไปสู่สวรรค์ แต่หากว่าพวกเรา ทำจิตใจให้สงบนิ่ง เป็นญาณทัศนะเกิดฌานจิตใจไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านจิตใจรวมสงบ เป็นอัปปนาสมาธิในขณะนั้นโน่นละท่านี่โด่งไปถึงพรหมเลยท่านี่ อานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลไปสู่สวรรค์อานิสงส์ภาวนาเนี่ยไปสู่พรหมโลกเป็นอย่างน้อย เพราะนั้นขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะอย่าตั้งอยู่ในความประมาท อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านถามว่าได้เตรียมตัวและอย่างก่อนที่จะเดินทาง มีบุญกุศลเป็นที่พอใจและอย่างอุ่นใจและอย่าง แต่ถ้าว่าพวกเรายังไม่มีบุญกุศลเป็นเครื่องอุ่นใจนะพวกเราอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ ให้เตรียมเอาไว้นะ บาปบุญคุณโทษมีจริงนะนรกสวรรค์มีจริงนะ ถ้าว่าพวกเรา ทำตัวไม่ดีไปหลกตกนรกได้ง่ายๆแต่ถ้าเราทำดีแล้วก็ไปสู่สวรรค์